Hello everyone. Welcome to our English class. How are you today? I'm feeling good as well. I hope you enjoy learning English with me too. สวัสดีครับนักเรียนชั้นป.1 ทุกคนนะครับ ครูภาษิตขอต้อนรับนักเรียนทุกคนสู่การเรียนวิชาภาษาอังกฤษในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครูภาษิตจะสอนในรายวิชาเพิ่มเติม วิชา Creative Writing หรือวิชาการเขียนภาษาอังกฤษของนักเรียนชั้นป.1 ก่อนที่เราจะเรียนเนื้อหาในวันนี้นะครับ ครูก็อยากจะบอกถึงจุดประสงค์การเรียนรู้ ว่าหลังจากที่นักเรียนเรียนเนื้อหาในวันนี้จบแล้ว นักเรียนจะมีความรู้ในด้านใดบ้าง อย่างที่หนึ่งนักเรียนสามารถอ่านและเขียนคำศัพท์ที่สะกดด้วยสระเสียงสั้น at ได้ อย่างที่สองคือ นักเรียนสามารถแต่งประโยคอย่างง่ายได้ เริ่มต้นเรียนในวันนี้นะครับ ครูก็อยากจะทบทวนความรู้ด้านตัวอักษร ตั้งแต่ตัว A ถึงตัว Z นักเรียนจำได้ไหมครับ ตั้งแต่เทอมที่ 1 เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวอักษรไปใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ หรือตัวอักษรที่เป็นตัวพิมพ์เล็ก ทีนี้ครูอยากจะถามว่า ตัวอักษรในภาษาอังกฤษมีอยู่ทั้งหมดกี่ตัวครับ นักเรียนตอบครูได้ไหมครับ เก่งมากครับ ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีอยู่ทั้งหมด 26 ตัว ทีนี้ในแต่ละตัวนั้นนักเรียนทราบแล้วว่ามันมีชื่อเรียกว่าอะไรใช่ไหมครับ และนอกจากชื่อของมันแล้ว แต่ละตัวมันก็ยังมีเสียงด้วย ถูกต้องไหมครับ ก่อนที่เราจะฝึกในการสะกดคำศัพท์นั้น เราจำเป็นต้องจำเสียงของตัวอักษรในแต่ละตัวนั้นให้ได้ ทีนี้ครูจะทบทวนเสียงของตัวอักษรในภาษาอังกฤษทั้ง 26 ตัวนะครับ ให้นักเรียนออกเสียงตามครูไปทีละตัว เริ่มจากตัวที่ 1 นะครับ ตัว A ครับ A A B B C K D D E A F G G H H I E J J K K L L M N O R P P Q Q R R S T T U A V V W W X Y Y Z Z หลังจากที่เราได้ทบทวนความรู้ด้านตัวอักษรในภาษาอังกฤษทั้ง 26 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านชื่อและก็เสียงของตัวอักษรในแต่ละตัว ทีนี้ตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้ง 26 ตัว ก็สามารถแบ่งได้เป็น 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มแรกคือกลุ่มของพยัญชนะ และกลุ่มที่ 2 ก็คือกลุ่มของสระ ทีนี้ครูจะแยกสระออกมาก่อน นักเรียนจำได้ไหมครับ ที่เราเคยเรียนสระภาษาอังกฤษมีกี่ตัวครับ มี 5 ตัวใช่ไหมครับ ทีนี้ 5 ตัวเนี่ยมีตัวอะไรบ้าง บอกครูได้ไหมครับ มี A E I O แล้วก็ U ใช่ไหมครับ A E I O U เป็นสระในภาษาอังกฤษนะครับ เมื่อเราแยกสระออกมา 5 ตัวแล้ว นอกนั้นก็จะเป็นกลุ่มของพยัญชนะนะครับเราก็จะได้พยัญชนะที่เหลือกี่ตัวครับ 21 ตัว และสระก็จะมี 5 ตัวนะครับ ครูจะสรุปก็คือ ตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมด 26 ตัวนี้ แบ่งเป็น 2 กลุ่ม คือสระ 5 ตัว แล้วก็พยัญชนะ 21 ตัว ใช่ไหมครับ เมื่อนักเรียนสามารถบอกครูได้ว่า ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวใดบ้างที่เป็นสระ และตัวใดบ้างที่เป็นพยัญชนะ ทีนี้ครูจะให้นักเรียนได้สร้างตัวสะกดจากสระหนึ่งตัวกับพยัญชนะหนึ่งตัวนะครับ สระที่นักเรียนจะได้สร้างวันนี้นะครับก็คือตัว A ตัว A ออกเสียงว่า a นะครับ ไปรวมกับพยัญชนะหนึ่งตัวก็คือตัว T ตัว T ออกเสียงว่า t ใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาเรารวมเราก็จะใช้เสียงในการรวมก็จะกลายเป็น at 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 ก็คือนะครับทั้งตัว A และตัว T เนี่ยสองตัวรวมกันกลายเป็น at นะครับ at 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 เมื่อนักเรียนสามารถสร้างตัวสะกดได้แล้ว ต่อไปครูจะให้นักเรียนได้ฝึกสร้างคำศัพท์ที่สะกดด้วย at นะครับคำศัพท์ที่สะกดด้วย at ตัวแรกครูจะให้ตัวอักษรตัว C นะครับจำได้ไหมว่าตัว C ออกเสียงว่าไงครับ ออกเสียงว่า k C k ใช่ไหมครับ ไปรวมกับ at กลายเป็น k at cat นะครับ cat k at cat k at cat แปลว่าแมวนะครับ ตัวอักษรตัวต่อไปที่ครูให้ก็คือตัว B ตัว B ออกเสียงว่า b b b ใช่ไหมครับ ไปรวมกับ at ลองผสมด้วยกันนะครับ b at bat b at bat b at bat แปลว่าค้างคาวนะครับ ทีนี้เราจะทวนคำศัพท์ด้วยกันนะครับ ตัวที่หนึ่งครับ k at cat b at bat เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เราสร้างคำศัพท์ได้สองคำจากตัวสะกดด้วย at ต่อไปเราจะฝึกสร้างคำศัพท์ต่อนะครับ ครูจะให้ตัว r r ออกเสียงว่า r นะครับ r ไปรวมกับ at กลายเป็น r at rat r at rat แปลว่า หนูคำต่อไปนะครับ ครูจะให้ตัวอักษรก็คือตัว h ตัว h ออกเสียงว่า h h กับ at กลายเป็น h at hat h at hat แปลว่า หมวก เราทวนคำศัพท์ด้วยกันนะครับ r at rat r at rat h at hat h at hat เป็นไงบ้างครับสี่คำที่เราสร้างไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ตัวสะกดเหมือนกันแต่เราเปลี่ยนแค่พยัญชนะต้นเสียงนะครับ เราก็ได้คำศัพท์ 4 คำแล้วใช่ไหมครับ หลังจากที่เราสร้างคำศัพท์ได้ 4 คำจากตัวสะกด at แล้วใช่ไหมครับ เราก็จะมาลองทบทวนคำศัพท์ที่เราสร้างมานะครับ ทั้ง 4 คำมีตัวอะไรบ้าง มี cat แมว bat ค้างคาว rat หนู แล้วก็ hat หมวก อีกครั้งหนึ่งนะครับ cat แมว bat ค้างคาว rat หนู hat หมวก ต่อไปครูจะให้นักเรียนได้ฝึกแต่งประโยคตามโครงสร้างนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึกสร้างคำศัพท์ 4 คำไปแล้ว เราจะนำคำศัพท์ทั้ง 4 คำมาสร้างเป็นประโยคในภาษาอังกฤษกันนะครับ โดยที่ครูจะให้คำว่า I ซึ่งแปลว่าฉันนะครับ หรือแปลว่าตัวฉันนะครับ I ฉัน และก็คำว่า see แปลว่ามองเห็นนะครับ ทีนี้เราจะมาฝึกแต่งประโยคตามโครงสร้าง I see แล้วก็ a I see a นะครับ ความหมายก็คือว่า ฉันมองเห็นหรือว่า ฉันเห็น เห็นอะไร เราจะมาลองใส่คำศัพท์ดูด้วยกันนะครับ การฝึกแต่งประโยคตามโครงสร้างที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นะครับ คำศัพท์แรกที่ครูจะให้ก็คือ แมวนะครับ หรือว่า cat นั่นเอง เมื่อกี้เราได้เรียนไปแล้วใช่ไหมครับ การวางคำแต่ละคำในโครงสร้าง คำแรกที่เราจะใส่ลงไปก็คือ I แล้วตามด้วย see แล้วตามด้วย a หลังจากนั้นเราก็ใส่คำว่า cat ลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็น I see a cat I see a cat แปลว่า ฉันเห็นแมวหนึ่งตัว เมื่อเราเขียนเสร็จแล้วเราก็ใส่ full stop หรือว่าจุดหนึ่งจุดนะครับ ต่อไปภาพที่สองนะครับที่ครูจะให้ก็คือภาพค้างคาวจำได้ไหมครับ ค้างคาวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครับ เรียกว่า bat ใช่ไหมครับ เราสร้างคำศัพท์นี้มาแล้ว bat แล้วเราก็จะมาฝึกเขียนด้วยกันนะครับ ฉันเห็นค้างคาวหนึ่งตัว เราก็เขียนนะครับ ตัวแรกก็คือ I ตามด้วย see ตามด้วย a แล้วก็เขียนคำว่า bat ข้างหลัง I see a bat I see a bat แปลว่าฉันเห็นค้างคาวหนึ่งตัว เมื่อจบประโยคเราก็ใส่ full stop นะครับ ไว้ข้างหลังประโยค 1 จุดนะครับ เป็นการจบประโยค หลังจากที่เราเรียนการแต่งประโยคตามโครงสร้างมาแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนี้ครูจะให้นักเรียนได้ลองทำแบบฝึกหัด โดยที่นักเรียนจะต้องเขียนประโยคตามโครงสร้างที่ครูกำหนดให้ และครูก็จะมีภาพมาให้นะครับ ภาพนี้เป็นภาพของหนูใช่ไหมครับ หนูภาษาอังกฤษก็คือ rat ใช่ไหมครับ rat แปลว่าหนู เราจะมาลองฝึกเขียนด้วยกันนะครับว่า ฉันเห็นหนูหนึ่งตัว เราจะเขียนว่าไงครับ เริ่มแรกเราก็ใส่อะไรครับ I แล้วตามด้วย see นะครับ แล้วตามด้วย a หลังจากนั้นใส่อะไรครับ คำศัพท์ ก็คือ rat เราก็จะได้ประโยคว่า I see a rat. I see a rat. ฉันเห็นหนูหนึ่งตัว ฉันเห็นหนูหนึ่งตัว หลังจากนั้นสุดท้ายเราต้องใส่อะไรครับ ใส่ full stop ก็คือจุดหนึ่งจุด เป็นการจบประโยค ภาพต่อไปที่ครูจะให้นะครับ เป็นภาพหมวกหนึ่งใบนะครับ หมวกหนึ่งใบ ภาษาอังกฤษหมวกก็คืออะไรครับ hat ใช่ไหมครับ hat ทีนี้เราจะมาเขียนว่า ฉันเห็นหมวกหนึ่งใบ เราจะเขียนฝึกเขียนตามโครงสร้างด้วยกันนะครับ เริ่มจากเราเขียนอะไรครับ I ใช่ไหมครับ ตามด้วย see ตามด้วย a และก็ใส่คำศัพท์ลงไปก็คือ hat เราก็จะได้ประโยค I see a hat. I see a hat แปลว่าฉันเห็นหมวกหนึ่งใบใช่ไหมครับ เมื่อจบประโยคเราก็ใส่ full stop จุดหนึ่งจุดเป็นการจบประโยคนะครับ ภาพสุดท้ายนะครับจะเป็นภาพเสื่อนะครับ นักเรียนรู้จักเสื่อไหมครับ ใช้สำหรับปูนั่งใช่ไหมครับ เสื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า mat mat ทีนี้เราจะเขียนประโยคว่า ฉันเห็นเสื่อหนึ่งผืนนะครับ เราจะเขียนว่าอะไรครับ เราก็จะใส่คำว่า I นะครับ ตามด้วย see แล้วก็ตามด้วย a แล้วก็ใส่คำศัพท์ว่า mat ลงไป เราก็จะได้ประโยคเป็น I see a mat.
I see a mat เมื่อจบประโยคแล้วเราก็จะใส่ full stop นะครับ เป็นการจบประโยคนะครับ เป็นไงบ้างครับ การเรียนเรื่องการแต่งประโยคตามโครงสร้างนะครับ ในภาษาอังกฤษวิชา Creative Writing ของป.1 ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครูก็เชื่อว่านักเรียนจะมีความรู้มากขึ้น ในการใช้สิ่งที่เรียนวันนี้ไปฝึกแต่งประโยค แล้วก็เขียนบ่อยๆ ให้คล่อง อ่านบ่อยๆ ให้สามารถที่จะพูดประโยคในภาษาอังกฤษได้นะครับ ฉันเห็นอะไร I see a เห็นอะไรแล้วก็ใส่คำศัพท์ไปข้างหลัง ฉันเห็นแมว I see a cat ฉันเห็นค้างคาว I see a bat นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนจบในชั่วโมงนี้นะครับ ครูก็เชื่อว่านักเรียนได้ความรู้ในการฝึกเขียนคำศัพท์ และฝึกแต่งประโยคตามโครงสร้างนะครับ และก็ขอขอบใจนักเรียนที่ตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียนนะครับ ขอให้นักเรียนได้ฝึกบ่อยๆ ฝึกอ่านนะครับ ฝึกเขียนทุกวัน เพื่อเราจะได้ใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องมากขึ้นสำหรับชั่วโมงนี้นะครับ Thank you, see you again next time. สวัสดีครับ